Good News เรื่องดีๆเพื่อสังคมในวันนี้ องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษ เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน หรืออพท.ได้ต่อยอดมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของภาคอีสาน ด้วยการเปิดตัว 10 กิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ใน 3 จังหวัดแดนอีสานใต้ โดยการให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเรียนรู้ สัมผัสกับคนที่เป็นเจ้าของวัฒนธรรมด้วยตนเอง อพท.จึงได้เริ่มพัฒนาใน 3 จังหวัด รวม 10 กิจกรรม ได้แก่ จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดบุรีรัมย์ และจังหวัดสุรินทร์ เช่น กิจกรรมเพลงโคราช กิจกรรมรำโทนพันปี กิจกรรมเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนเป็นต้น และตั้งเป้าที่จะขยายผลในปี 2564 กับการวางแผนพัฒนากิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ในรูปแบบเดียวกันนี้ในอีก 2 จังหวัด คือ จังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานี จำนวน 5 กิจกรรม อพท.จึงได้จัดกิจกรรมเปิดตัว 10 กิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ 2564 เพื่อเป็นการสร้างการรับรู้และประชาสัมพันธ์ สู่หน่วยงานภาคีเครือข่ายด้านการตลาดต่อไป นับได้ว่าเป็นการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมของไทยได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ